เสียงท้องฟ้าคำรามดังสนั่น ปลุกรวินดาให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหล เธอลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ ท่ามกลางแสงสว่างวาบที่สาดส่องเข้ามาในห้องเป็นระยะระยะ เพราะด้านนอกนั้นมีฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก และนั่นก็ทำให้รวินดารีบลุกขึ้นจากที่นอน เพราะความกังวลบางอย่าง รวินดาหยิบสมาร์ทโฟนที่วางอยู่ข้างหมอนขึ้นมาดูเวลา และพบว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบตีหนึ่งแล้ว เธอวางสมาร์ทโฟนไว้ที่เดิม ก่อนจะก้าวลงจากเตียง และเดินไปที่โซฟา เพื่อดูว่าตอนนี้ทิวาทิพย์เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งภาพที่เธอเห็น คืออีกคนนอนขดตัวอยู่บนโซฟา โดยมีผ้าห่มผืนบางคลุมร่างอยู่ เมื่อเห็นดังนั้น รวินดาก็รู้สึกสงสารทิวาทิพย์ขึ้นมาทันที เพราะฝนตกทำให้อากาศเย็นลง และก็ดูเหมือนว่าผ้าห่มบางๆเพียงแค่ผืนเดียว คงไม่น่าจะให้ความอบอุ่นแก่ทิวาทิพย์ได้เท่าที่ควร ดังนั้นรวินดาจึงโน้มตัวลงไปใกล้ๆ ก่อนจะใช้มือเขย่าต้นแขนของทิวาทิพย์เบาๆ อีฟ อีฟ รวินดาเรียกทิวาทิพย์ ในขณะที่ฝ่ามือของเธอก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบจากร่างของหล่อน หืม มีอะไรเหรอไมค์ ทิวาทิพย์ถามด้วยน้ำเสียงงัวเงีย พลางขยี้ตาเบาๆ และพบว่ารวินดากำลังยืนอยู่ข้างๆโซฟาที่เธอนอนอยู่ หนาวไหม หนาวสิ หนาวมากๆเลยด้วย ทิวาทิพย์กล่าวเสียงอ่อย เพื่อหวังจะให้รวินดาเห็นใจ หรอ งั้นอีฟจะเอาผ้าห่มเพิ่มไหม เดี๋ยวไมค์จะเอาของไมค์มาให้ รวินดาเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ถ้าไมค์เอาผ้าห่มมาให้อีฟ แล้วไมค์จะห่มอะไรล่ะ อย่าบอกนะว่าไมค์จะเอาผ้าห่มบางๆนี่ไปห่มแทน ทิวาทิพย์กล่าว พลางใช้มือจับผ้าห่มผืนบางที่ตนกำลังห่มอยู่ ก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไมค์นอนบนเตียง ยังไงก็อุ่นกว่านอนบนโซฟาอยู่แล้ว แล้วจะทำแบบนั้นให้มันยุ่งยากทำไม เรานอนบนเตียงด้วยกันก็สิ้นเรื่อง ทิวาทิพย์กล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่ได้ รวินดาตอบปฏิเสธเสียงแข็ง และนั่นก็ทำให้ทิวาทิพย์หน้าเสีย เพราะดูเหมือนว่ารวินดาจะรังเกียจเธอเอามากๆ ทำไมล่ะ ไม่รังเกียจอีฟมากขนาดนั้นเลยเหรอ ทิวาทิพย์เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ และนั่นก็ทำให้รวินดารู้สึกผิดขึ้นมาทันที เพราะจริงๆแล้ว เธอไม่ได้รังเกียจทิวาทิพย์เลยสักนิด แต่ที่ต้องทำใจแข็ง ปฏิเสธทิวาทิพย์ไป เพราะเธอเริ่มสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นภายในใจของตน เธอจึงไม่อยากให้ทิวาทิพย์เข้าใกล้เธอมากจนเกินไป เอ่อ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก แล้วไม่มีเหตุผลอะไรล่ะ ทิวาทิพย์ถามต่อด้วยความอยากรู้ ส่วนรวินดานั้นไม่รู้ว่าจะยกเหตุผลอะไรขึ้นมาอ้าง นอกเสียจากเหตุผลส่วนตัว เอ่อ คือไมค์นอนดิ้นน่ะ ก็เลยไม่อยากให้อีฟรำคาญถ้าต้องมานอนด้วยกัน เมื่อได้ฟังดังนั้น ทิวาทิพย์ก็รู้สึกโล่งใจที่รวินดาไม่ได้รังเกียจเธอตามที่เธอเข้าใจมาตั้งแต่แรก อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอก ห้องก็ห้องไมค์ เตียงก็เตียงไมค์ แล้วอีฟจะมีสิทธิ์อะไรไปรำคาญล่ะ ทิวาทิพย์กล่าวด้วยรอยยิ้ม และนั่นก็ทำให้รวินดาถึงกับเลิกลาก เพราะไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาปฏิเสธได้อีก เอ่อ เมื่อเห็นว่ารวินดามีท่าทางอ้ำๆอึ้งๆ ทิวาทิพย์ก็รีบตัดบททันที งั้นคืนนี้อีฟขอรบกวนหน่อยนะไมค์ เมื่อได้ฟังดังนั้น รวินดาก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เพราะดูเหมือนว่าเธอจะไม่สามารถบ่ายเบี่ยงอะไรได้อีกต่อไป เอางั้นก็ได้ แต่แค่คืนนี้คืนเดียวนะ รวินดากล่าวแบบไม่เต็มเสียงนัก และนั่นก็ทำให้ทิวาทิพย์ยิ้มกว้างออกมาด้วยความดีใจ อืม ขอบคุณนะไมค์ อย่านอนดิ้นล่ะ แล้วก็ห้ามนอนกรนด้วย รวินดากล่าวเสียงเข้ม ก่อนจะเดินนำทิวาทิพย์ไปที่เตียง ทันทีที่รวินดาและทิวาทิพย์ล้มตัวลงนอนบนเตียง เสียงฟ้าร้องก็ดังสนั่น จนสองสาวถึงกับสะดุ้ง ก่อนที่ทิวาทิพย์จะคว้าร่างของรวินดาเข้ามากอดไว้ นี่อีฟจะทำอะไร อีฟกอดไมค์ทำไม รวินดาร้องโวยวาย และพยายามผลักทิวาทิพย์ออกไป แต่ทิวาทิพย์กลับกระชับวงแขนที่กอดรวินดาให้แน่นขึ้น อีฟกลัวเสียงฟ้าร้องน่ะ ขออีฟอยู่แบบนี้สักพักนะ ทิวาทิพย์กล่าวอ้อนวอน ก่อนจะมองลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวยของคนที่เธอกำลังกอดอยู่ จริงๆเธอไม่ได้กลัวเสียงฟ้าร้องหรอก แต่ที่เธอต้องบอกกับรวินดาไปแบบนั้น เพราะต้องการใกล้ชิดรวินดาให้มากขึ้นตั้งหาก เมื่อได้สบตากับทิวาทิพย์ หัวใจของรวินดาก็เต้นแทบไม่เป็นจังหวะ ตอนนี้ใบหน้าของเธอร้อนเผาไปหมด ส่วนอัตราการเต้นของหัวใจนั้นก็ควบคุมได้ยากลำบากยิ่งนัก แค่กอดเท่านั้นนะ ห้ามทำอย่างอื่น รวินดากล่าวตะกุกตะกักด้วยความเขินอาย และนั่นก็ทำให้ทิวาทิพย์รู้สึกแปลกใจกับคำพูดนั้น ก็แค่กอดนะสิ หรือไม่คิดว่าอีฟจะทำอะไรไปมากกว่านี้ ทิวาทิพย์เอ่ยถาม พลางขยับใบหน้าของตนเข้าใกล้ใบหน้าของรวินดา จนตอนนี้ใบหน้าของทั้งสองห่างกันไม่ถึงคืบ รวินดารู้สึกโกรธตัวเอง ระคนไปกับความเขินอาย ที่เมื่อครู่เธอเผลอกล่าวกับทิวาทิพย์ไปแบบนั้น และที่สำคัญ เธอไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ว่า เหตุใดเธอถึงได้พูดแบบนั้นออกไป บ้าสิ ไม่ไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย รวินดาแซงกล่าวเสียงห้วนเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกของตน เฮ้อ จะเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทิวาทิพย์กล่าว พลางหรี่ตามองคนตรงหน้าและยิ้มที่มุมปาก อะไรของอีฟเนี่ย ก็ไมค์บอกว่าไมค์ไม่ได้คิดอะไรไง รวินดากล่าวด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เพราะรอยยิ้มกวนๆของทิวาทิพย์ทำให้หัวใจของเธอเต้นรัวๆอย่างหนัก จ้า ไม่คิดก็ไม่คิด ตอนนี้ก็ดึกแล้ว อีฟว่าเรารีบนอนกันดีกว่า พรุ่งนี้ยังต้องตื่นไปทำงานอีก ทิวาทิพย์เอ่ยด้วยน้ำเสียงสดใส ก่อนจะกระชับวงแขนที่กอดรวินดาให้แน่นขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอีกคนก็ไม่ได้ขัดขืนเธอแต่อย่างใด และนั่นก็ทำให้ทิวาทิพย์รู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก จริงอยู่ว่าเธอและรวินดาเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน แต่ก็ไม่เคยมีสักครั้งที่เธอจะได้มีโอกาสนอนเคียงข้างและกอดรวินดาไว้แบบนี้ ตอนนี้เธอจึงได้แต่ปล่อยให้หัวใจของตัวเองดื่มด่ำกับความสุขที่มีอย่างเต็มที่ รวินดาดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างของเธอและทิวาทิพย์ไว้ ก่อนจะซุกใบหน้าของตนเข้ากับอกของทิวาทิพย์ เธอหลับตาลงช้าๆ เพื่อข่มใจตัวเองไม่ให้เต้นแรงไปมากกว่านี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผล เพราะหัวใจของเธอยังคงเต้นแรงอยู่เช่นเดิม และที่สำคัญ เธอสัมผัสได้ว่าหัวใจของทิวาทิพย์เองก็กำลังเต้นอย่างรุนแรงไม่แพ้เธอเช่นกัน แสงแดดอ่อนๆในยามเช้าสาดส่องเข้ามาภายในห้องของรวินดา รบกวนให้ผู้เป็นเจ้าของห้องตื่นจากห้วงนิทรา รวินดาลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ก่อนที่จะพบว่าใบหน้าของเธออยู่ห่างจากใบหน้าของทิวาทิพย์เพียงแค่คืบเดียว รวินดารู้สึกตกใจ แต่ก็ไม่ได้ถอยห่างแต่อย่างใด เธอเพ่งมองใบหน้าสวยคมของคนตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต้นระรัว ตัวเธอในตอนนี้แทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกลงเธอคิดอย่างไรกับทิวาทิพย์กันแน่ แม้ใจหนึ่งจะพยายามบอกกับตัวเองว่าทิวาทิพย์เป็นแค่อดีตเพื่อนสนิท แต่อีกใจหนึ่งกลับมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เพราะเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยในชีวิต แม้ที่ผ่านมาจะมีคนมากมายพยายามเข้ามาพูดคุยเพื่อสานสัมพันธ์กับเธอ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าแต่อย่างใด เพราะเธอค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง และมักจะมีความสุขอยู่กับการเล่นไวโอลินและแต่งเพลงเท่านั้น เรื่องความรักจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวสำหรับเธอ แต่เมื่อได้กลับมาเจอทิวาทิพย์อีกครั้ง เธอก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติของหัวใจตัวเอง เพราะมันมักจะเต้นแรงเสมอเวลาที่เธอได้อยู่ใกล้กับทิวาทิพย์ นี่เธอคงไม่ได้หลงรักทิวาทิพย์หรอกนะ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ ใบหน้าของรวินดาก็ร้อนเผาขึ้นมาทันที เธอพยายามสลัดความคิดนั้นออกไปจากหัว ก่อนจะบอกกับตัวเองว่าเธอจะไม่มีทางรักทิวาทิพย์เป็นอันขาด เพราะอีกคนเป็นแค่อดีตเพื่อนสนิทของเธอ แถมตอนนี้ทิวาทิพย์ยังเป็นนักไวโอลินระดับโลกที่ร่ำรวยไปด้วยชื่อเสียงและเงินทอง ส่วนเธอเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แม้วันนี้ทิวาทิพย์จะยังอยู่กับเธอ แต่อีกไม่นานหล่อนก็ต้องจากไปเพื่อทำงานของตัวเองอีกครั้ง และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาพบกันอีก หากเธอมัวแต่ปล่อยให้หัวใจของตัวเองถลำลึกลงไปมากกว่านี้ คนที่เสียใจมากที่สุดคงไม่พ้นต้องเป็นเธอ ตื่นนานแล้วเหรอไมค์ ทิวาทิพย์เอ่ยถามทันทีที่เธอลืมตาขึ้นมา และเห็นใบหน้าสวยหวานของรวินดาอยู่ตรงหน้า ซึ่งนั่นก็ทำให้เธออดคิดไม่ได้ว่า มันจะดีแค่ไหนกัน ถ้าเธอได้ตื่นขึ้นมาเจอหน้าของรวินดาทุกเช้า อืม นานแล้ว รวินดาตอบด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก เพราะสายตาของทิวาทิพย์ที่มองมาทำให้เธอรู้สึกเขินอายอย่างบอกไม่ถูก เอ้า แล้วทำไมไม่ปลุกอีฟล่ะ ทิวาทิพย์กล่าวด้วยน้ำเสียงกระเงากระงอด เพราะหากว่าเธอตื่นเร็วกว่านี้ คงมีเวลามองใบหน้าสวยหวานของรวินดาได้นานกว่านี้ นี่ น้อยๆหน่อย ไม่ไม่ใช่นาฬิกาปลุกนะ รวินดาดุคนตรงหน้า ก่อนจะขยับร่างของตนออกห่างจากร่างของทิวาทิพย์ ส่วนทิวาทิพย์เมื่อได้ฟังดังนั้น ก็ยิ้มแห้งๆ ก่อนจะสังเกตเห็นว่าแก้มทั้งสองข้างของรวินดานั้นมีสีแดงระเรื่อ ทำไมไม้หน้าแดงจัง ไม่สบายหรือเปล่า ทิวาทิพย์เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เอ่อ ไม้ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แค่ปวดหัวนิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักก็เลยนอนไม่ค่อยจะหลับนะ รวินดาอ้างเหตุผลข้างๆคูๆ เธอจะบอกความจริงกับทิวาทิพย์ได้อย่างไร ว่าที่เธอหน้าแดงนั้น เป็นเพราะเธอมัวแต่คิดถึงเรื่องของทิวาทิพย์อยู่ และเมื่อทิวาทิพย์ได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกเป็นห่วงรวินดามากกว่าเดิม เป็นไข้หรือเปล่า ไหนดูสิ ตัวร้อนไหม ทิวาทิพย์กล่าว พลางใช้หลังมือแตะที่หน้าผากของรวินดาด้วยความอ่อนโยน แต่รวินดากลับปัดมือของทิวาทิพย์ออกด้วยความตกใจ ไม่ ไม่ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ไปอาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่า เดี๋ยวไปทำงานสาย รวินดากล่าวโดยไม่ยอมสบตากับทิวาทิพย์ เพราะเธอรู้สึกเขินอายจนทำอะไรไม่ถูก เธอรีบยันตัวลุกขึ้นจากเตียงนอนด้วยความรวดเร็ว และตรงเข้าห้องน้ำทันที ทิวาทิพย์มองตามหลังรวินดา ก่อนจะอมยิ้มให้กับท่าทางของหล่อนที่ดูราวกับไม่เป็นตัวของตัวเองอย่างไรอย่างนั้น หากเป็นช่วงก่อนหน้านี้ เธอคงรู้สึกเสียใจที่รวินดาทำท่าเหมือนรังเกียจเธอแบบเมื่อครู่ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทำให้เธอรู้ว่านอกจากรวินดาจะไม่รังเกียจเธอแล้ว หล่อนยังดูเหมือนจะเป็นห่วงเธอมากอีกด้วย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเธอจะเดินหน้าง้อรวินดาอย่างเต็มที่ และจะทำให้หล่อนหายโกรธเธอให้ได้โดยเร็วที่สุด รวินดาก้าวเข้ามาในห้องพักอาจารย์ด้วยสีหน้ายุ่งๆ โดยมีทิวาทิพย์ถือถุงกระดาษใบเล็กๆ และไวโอลินตัวโปรดเดินตามเข้ามาด้วย อ้าว นอนด้วยกันแค่คืนเดียว ถึงกับมาทำงานกับสายเลยเหรอ ปุญญวีกล่าวทักทายหญิงสาวทั้งสองคนด้วยรอยยิ้ม ก็อีฟนั่นสิคะ มัวแต่ทำแซนด์วิชอยู่นั่นแหละ ไมค์บอกไปแล้วนะ ว่าตอนเช้าดื่มแค่กาแฟแก้วเดียวก็พอแล้ว รวินดาบ่นก่อนจะวางกระเป๋าและไวโอลินของตนลงบนโต๊ะทำงาน แค่กาแฟมันจะไปอยู่ท้องได้ยังไง ไมค์สอนตั้งหลายชั่วโมง เดี๋ยวก็เป็นลมไปซะก่อนหรอก ยิ่งบ่นๆว่าปวดหัวอยู่ด้วย ทิวาทิพย์บ่นกลับ อ้าว ไมค์ไม่สบายเหรอ ปุญญวีหันไปถามรวินดาด้วยความเป็นห่วง ไมค์นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เลยรู้สึกปวดหัวนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ รวินดาตอบ พลางส่ายหน้าช้าๆ ก็นั่นไง อีฟว่าไมค์ทานแซนด์วิชของอีฟสักหน่อยเถอะ จะได้ทานยาแก้ปวด ทิวาทิพย์กล่าว พลางรีบหยิบกล่องพลาสติกใสออกมาจากถุงกระดาษ เธอเปิดฝากล่องออกก่อนจะวางไว้ตรงหน้าของรวินดา โห น่าทานจังเลยอีฟ ปุญญวีกล่าวด้วยความทึ่ง เมื่อเห็นว่าภายในกล่องนั้นคือแซนด์วิชแฮมชีสหน้าตาน่ารับประทาน ค่ะพี่ปุณ พอดีอีฟเปิดตู้เย็นแล้วเจอของพวกนี้ก็เลยเอามาทำแซนด์วิชนะคะ พี่ปุณทานด้วยกันสิคะ ทิวาทิพย์กล่าวด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะชวนปุญญวีให้มาร่วมวงด้วย ขอบใจมากนะอีฟ แต่พี่ทานข้าวมาแล้วล่ะ เอาไว้ให้คนป่วยทานดีกว่า ปุญญวีกล่าว ก่อนจะยักคิ้วให้กับทิวาทิพย์ ค่ะ ทิวาทิพย์รับคำด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะทำท่าเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ จริงสิ ไม่ปวดหัวอยู่นี่นา แถวๆนี้มีร้านขายยาไหม เดี๋ยวอีฟไปซื้อยามาให้ หรือไม่จะไปหาหมอดี ไม่ต้องหรอก ไม่ไปซื้อเองได้ รวินดากล่าวเสียงห้วน ไม่ไม่สบายอยู่นะ จะปฏิเสธความหวังดีของอีฟทำไมเนี่ย ปุญญวีดุรวินดาเสียงเข้ม นั่นน่ะสิคะ ไม่นี่ดื้อจริงๆเลยค่ะพี่ปุณ ทิวาทิพย์ถือโอกาสฟ้องปุญญวี เพราะเธอหวังว่าจะให้ปุญญวีช่วยจัดการกับความดื้อรั้นของรวินดาให้อีกแรง ซึ่งปุญญวีเองก็เข้าใจความต้องการของทิวาทิพย์เป็นอย่างดี อีฟไม่ต้องไปสนใจคำพูดของไมค์หรอก รายนี้เขาก็ดื้อแบบนี้แหละ อีฟไปขอยาที่ห้องพยาบาลมาเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอก ห้องพยาบาลอยู่ชั้นหนึ่งอาคารตรงข้ามน่ะ ปุญญวีกล่าว ได้ค่ะ ทิวาทิพย์กล่าวด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะรีบหมุนตัวออกจากตรงนั้นทันที โดยไม่รอฟังรวินดาที่กำลังเตรียมจะปฏิเสธ สุดท้ายรวินดาก็ได้แต่มองทิวาทิพย์ที่เดินตัวปลิวออกจากห้องไป ก่อนจะหันมามองปุญญวีตาเขียว ก็พี่เห็นว่าอีฟเขาเป็นห่วงไมค์ พี่ก็เลยอยากให้เขาได้ดูแลไมค์เต็มที่ไง ไมค์เห็นไหมว่าเขาน่ารักแค่ไหน ทั้งทำแซนด์วิชให้ทาน ไหนจะไปขอยามาให้ไมค์อีก ปุญญวีกล่าวเสียงอ่อย พลางคิดในใจว่าสงสัยงานนี้ เธอคงจุนจ้านเกินไปเสียแล้ว ไม่เห็นจะน่ารักเลย วุ่นวายจะตาย ไม่รู้จะกลับมาทำไม รวินดาแซงกล่าวด้วยความหงุดหงิด โหย ไมค์ใจร้ายอ่ะ อีฟเขาสำนึกผิด แถมยังกลับมาง้อไมค์ แล้วไมค์ยังจะไปว่าเขาอีก ถ้าเป็นพี่นะ มีคนดูแลแบบเนี้ย พี่รักตายเลย ปุญญวีกล่าวกับรวินดาอย่างตรงไปตรงมา ที่พี่ปุณคิดแบบเนี้ย เพราะพี่ปุณปลื้มอีฟตั้งหากล่ะ รวินดาเถียงกลับไป เอ้า ก็ปลื้มนะสิ น่ารักแบบนี้ไม่รู้มีแฟนได้ยังนะ ปุญญวีกล่าว พลางหรี่ตามองรวินดา และนั่นก็ทำให้หัวใจของรวินดากระตุกวูบขึ้นมาทันที เพราะเธอลืมนึกถึงคนรักของทิวาทิพย์ไปเสียสนิท ถ้าพี่ปุณอยากรู้ก็ลองถามอีฟดูสิคะ รวินดาพยายามกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นปกติที่สุด แม้ภายในใจจะรู้สึกเจ็บแปลบๆอยู่บ้างก็ตาม บ้า พี่จะไปถามเขาได้ยังไง ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นสักหน่อย เอ้า จะไปรู้ได้ยังไง ก็ไม่เห็นพี่ปุณช่วยอีฟจนออกนอกหน้า นี่ถ้าไม่ไม่รู้จักกับพี่ปุณมาก่อน ไม่คงนึกว่าพี่ปุณกับอีฟสนิทกันมาตั้งแต่เกิดแน่ๆ รวินดากล่าวประชดประชัน หืม พี่ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ รวินดาตอบเสียงเข้ม งั้นต่อไปพี่จะแอบช่วยอีฟแบบเงียบๆดีกว่า ปุญญวีกล่าว พลางยักไหล่ด้วยท่าทางกวนประสาท พี่ปุณ รวินดาเรียกชื่อคนเป็นพี่เสียงเข้ม อ้าว พี่เพิ่งนึกได้ว่าพี่มีสอนคาบแรก งั้นพี่ไปก่อนแล้วกัน ถ้าเข้าสายเดี๋ยวนักศึกษาจะล็อกห้องไม่ให้พี่เข้าไปสอนอีก ปุญญวีกล่าวติดตลก ก่อนจะรีบสะพายกระเป๋า แล้วก้าวออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว รวินดามองตามหลังปุญญวี พลางส่ายหน้าด้วยความเอือมระอากับความกวนของคนเป็นพี่ ก่อนที่เธอจะมองแซนด์วิชที่อยู่ตรงหน้า และถอนหายใจออกมาอย่างช้าๆ ในตอนนี้ เธอยอมรับว่าเธอกำลังรู้สึกเกลียดตัวเอง ที่ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกได้เลย ทั้งหัวใจที่มันเต้นแรง เวลาที่ได้อยู่ใกล้ทิวาทิพย์ ทั้งความรู้สึกเจ็บแปลบในหัวใจ เมื่อคิดว่าทิวาทิพย์อาจมีคนรักอยู่แล้ว หรือบางทีหัวใจดวงนี้ มันอาจจะไม่ใช่ของเธออีกต่อไปแล้ว อะไรกันนะ คืนนี้อีฟก็จะมานอนบนเตียงกับไมค์อีกเหรอ รวินดาที่นั่งอยู่บนเตียง กล่าวกับทิวาทิพย์ด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เพราะคืนนี้เป็นอีกคืนที่ทิวาทิพย์ตื้อจะขอนอนบนเตียงกับเธอให้ได้ ใช่ ทำไมหรอ ก็เมื่อคืนเรายังนอนกอดด้วยกันได้ แล้วทำไมวันนี้จะนอนอีกไม่ได้ล่ะ ไมค์เองก็ไม่ได้รังเกียจอีฟไม่ใช่หรอ ไม่งั้นคงไม่ให้อีฟนอนกอดทั้งคืนแบบนั้นหรอก ทิวาทิพย์ที่อยู่ในชุดนอน กล่าวกับรวินดาด้วยรอยยิ้มสดใส พลางนั่งลงตรงขอบเตียงข้างๆ ด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องในใจ อย่างน้อยข้อดีของการคิดเข้าข้างตัวเอง ก็ทำให้เธอมีความกล้ามากขึ้น นั่นนะอีฟมาขอกอดไมค์เอง ไมค์ไม่ได้เต็มใจสักหน่อย รวินดาเถียงเสียงห้วน แต่ยังไม่ทันที่ทิวาทิพย์จะได้ตอบอะไรกลับมา เสียงเรียกเข้าจากสมาร์ทโฟนเครื่องหรูของทิวาทิพย์ก็ดังขึ้นเสียก่อน ทิวาทิพย์ลุกขึ้นจากเตียง และเดินไปหยิบสมาร์ทโฟนของตนที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของรวินดาขึ้นมาดู ก่อนที่เธอจะขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความแปลกใจ ไม่ อีฟขอออกไปคุยธุระที่ระเบียงแป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่ง่วงก็นอนก่อนเลย ทิวาทิพย์กล่าว พลางยิ้มบางๆให้กับรวินดา อืม รวินดารับคำแบบไม่เต็มเสียงนัก ภายในใจนึกสงสัยว่าใครกันที่โทรมาหาทิวาทิพย์ในยามวิกาลแบบนี้ สิ้นเสียงของรวินดา ทิวาทิพย์ก็เปิดประตูบานเลื่อนและก้าวออกไปยังระเบียง โดยไม่ลืมที่จะปิดประตูให้สนิท พร้อมทั้งหันหลังให้กับรวินดา ราวกับกลัวว่ารวินดาจะได้ยินบทสนทนาระหว่างเธอกับผู้ที่อยู่ปลายสาย ท่าทีที่ดูมีลับลมคมในของทิวาทิพย์ทำให้รวินดารู้สึกเจ็บในใจขึ้นมาอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าคนที่โทรมาหาทิวาทิพย์คือใครกันแน่ จะเป็นคนรักของทิวาทิพย์อย่างที่เธอกังวลหรือไม่ เธอเองก็ไม่อาจคาดเดา หรือต่อให้คนรักของทิวาทิพย์โทรเข้ามาจริง เธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะห่วงทิวาทิพย์ เพราะโดยฐานะแล้ว เธอเป็นเพียงอดีตเพื่อนสนิทของทิวาทิพย์เท่านั้น และมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป